นักเรียนที่ตกค้างในออสเตรเลีย หรือว่าอยู่ visa มานานแล้วไม่สามารถที่จะต่อ visa ได้ไม่ทางออกนะครับ เราเป็นผู้สปอนเซอร์ และหางานให้คุณทำงาน full time ได้ สวัสดีครับ ผมมาโก้มาลิวงศ์นะครับ บริษัท AustralianCentre ศูนย์ visa และแนะแนวศึกษาต่อออสเตรเลีย สวัสดีชุมชนไทยในออสเตรเลียและในประเทศไทยครับ เรามีข่าวดีมาบอกในเรื่องของนักเรียนที่ตกค้างในออสเตรเลีย หรือว่าอยู่ visa มานาน แล้วไม่สามารถที่จะต่อ visa ได้ ไม่ทางออกนะครับ ศูนย์ AustralianCentre และองค์กรเราทุกสถาบันจะเป็นผู้สปอนเซอร์ให้กับร้านอาหารต่างๆ ในออสเตรเลียนะครับหรือร้าน massage คุณสมบัติของร้านไทย ร้านอาหารไทยหรือร้าน massage เนี่ยคุณสมบัติทั่วไปก็ไม่สามารถที่จะสปอนเซอร์ได้ โดยส่วนรวมก็จะน้อยมาก บางร้านก็สปอนเซอร์ได้ บางร้านก็ไม่สามารถสปอนเซอร์ได้ แต่เราเนี่ยจะทำให้ได้นะครับ คือเราเป็นผู้สปอนเซอร์แทนนะครับ คุณสมบัติง่ายๆนะครับก็คือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะต้องมี ไอ เอล อยู่ สี่จุดห้า หรือ Equivalent สี่จุดห้า นะครับ แล้วคือถ้าเป็นวีซ่านักเรียนก็ทำงานในออสเตรเลีย สอง ปี หรือว่าจะเรียนเรียนจบการศึกษา หนึ่ง ปีนะครับ นักศึกษาเหล่านั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่เราจะคัดเลือก สมมุติว่าคุณกำลังทำร้านอยู่ร้านใดร้านหนึ่งแล้วร้านนั้นเนี่ยต้องการให้คุณอยู่ต่อ แต่คุณสมบัติของร้านเนี่ยก็ไม่สามารถที่ช่วยคุณได้ แต่เราตัดปัญหาไปเลยครับ เราช่วยคุณตรงนี้คือเราเป็นคนสปอนเซอร์ แล้วเจ้าของร้านก็ให้คุณทำงานเข้าตาม step ของเรา คือเราจะมีแผนงานให้ ถ้านักเรียนนักศึกษาท่านใดมีความสนใจที่จะมาใช้บริการเราศูนย์ visa และแนะแนวศึกษาต่อออสเตรเลีย AustralianCentre นะครับ เรามี license ใบอนุญาตจากมาล่าคือตัวผมเอง license ติดตัวผม ด้านกฎหมาย immigration ทุกคำถามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งงานในเรื่องจาก visa ต่างๆในออสเตรเลียนะครับฝากทางสังคมไทยนะครับ ผมเห็นว่าประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดในด้านบริการต่างๆ ตกงาน แต่คนเหล่านั้นที่สอบ ไอ เอล ได้ คนที่ทำงานโรงแรม หรือทำด้านบริการด้านนวดสปาในประเทศส่วนใหญ่เราจะอิงกับคนนานาชาติ ภาษาอังกฤษนี่สบายครับ สี่จุดห้า ถ้าเข้าข่ายนะครับก็คือว่าคุณต้องทำงานในประเทศไทยอย่างต่ำนั้น หนึ่ง ปี หรือเรียนจบในประเทศไทย คุณเข้าข่ายครับ เราเป็นผู้สปอนเซอร์ และหางานให้คุณ คุณมาถึงซิดนีย์หรือมาออสเตรเลีย คุณก็ทำงานตามที่คุณต้องการ ผมเห็นนักเรียนนักศึกษาแต่ละปีจบ สองแสน สามแสน นะครับทำยังไงว่านักเรียนเหล่านั้นจะสามารถท่องในต่างแดนได้ คือประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีจุดสำคัญเรียนด้วยทำงานด้วยก็เช่นเดียวกัน หรือมาทำงาน full time เราจัดการหาให้ครับฝากสังคมไทยด้วยครับ สวัสดีครับ